สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ Taran Tactical ตัวนี้ในรหัสรุ่น ดี บี สามศูนย์สาม นะครับ ดี บี สามศูนย์สาม นะ ตัวนี้นะ สามศูนย์สาม โมเดล Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ไอ พี เอส ซี version นะเห็นไหมอันนี้เขาบอก ไอ พี เอส ซี version นะ ถ้าเป็น ไอ พี เอส ซี ก็รุ่น Standard Division นะครับ จอห์นวิกครับเพื่อนๆครับ จอห์นวิก Taran Tactical นะครับ ตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ มีไม่เยอะต้องบอกก่อนว่าเข้ามาไม่เยอะนะครับ ในรอบนี้ เป็นจอห์นวิกโมเดลอะไรเอ่ย เรามาดูกัน สามศูนย์สาม ฟืบเคยเข้ามาเมืองไทยแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่คือโมเดล PIT Viper นะครับหนึ่งปืนและหนึ่ง magazine มาแบบนี้ แล้วก็มีลูกสูบมาให้หนึ่งลูกนะครับ การ์ดเข้าพักที่โรงแรมนะครับ The Continental นะฮะ รอบนี้ไปที่ไหน
นิวยอร์ก
นิวยอร์กเหมือนเดิม
โรม
อ่าสาขานิวยอร์กนะครับ อ่า ตัวนี้เหรียญทอง เหรียญกระสาบของจอห์นวิกให้มาอีกหนึ่งลูกนะเอ้ยหนึ่งหนึ่งอัน แล้วก็มีนี่ฮะแส้ล้างทำความสะอาดลำกล้อง หมดละ ข้างในกล่องไม่มีอะไรละ ก็จะได้กล่องพลาสติกเนี่ยกล่องพลาสติกสวยๆแบบนี้หนึ่งใบนะครับหนึ่งใบนะ อ่ะตัวปืนนะครับ ตัวปืนจริงๆเขาจะใส่ซองตัวนี้มานะครับ ซองกันเขาเรียกว่ามันเป็นซองกระดาษไขนะครับ ราคาปืนเพื่อนๆครับ ราคาปืนเพื่อนๆคิดว่าเท่าไหร่นะดูโลโก้นะนี่โลโก้นี่เห็นไหมฮะโลโก้ Taran มาครบเลย อันนี้จุก safety นะครับเอาออกก่อน ราคาปืนในรอบนี้นะครับ เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นี้ราคาปืนอยู่ที่เต้นเต้นเต้นไหนช่างเต่าพลิกให้ดูเลย อ่าสามพันโอ้โห ราคาน่ารักมากเลยสามพันห้าร้อยบาท นี่ ราคาตามนี้เลยสามพันห้าร้อยบาทนะครับ จริงๆ เรามีอัปเดตรีวิวตัวนี้เมื่อประมาณ ไม่ใช่ตัวนี้ดิ รีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่เมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็สินค้ามันเข้ามาไม่เยอะนะ ตอนนี้ผมก็เก็บไว้ไม่กี่ตัวเพื่อเอาไว้ถ่ายรีวิวด้วยนะตัวนี้นะ อ่ะ โลโก้ได้โลโก้ตัวนี้นะ Taran นะตัวนี้นะ ด้ามนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ได้โลโก้ Taran นะครับ นี่ตรงด้ามนี้นะ ได้บอแม็กนะครับ ได้บอแม็กโลโก้ Taran มา เป็นอลูมิเนียมนะครับ บอแม็กอลูมิเนียม ตรงตูดแม็กด้ามนะครับ ก็เป็นโลโก้ Taran มาให้นะครับ เป็นตูดอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ เป็นจอเอ่อเป็นแม็กของ ดี บี สามศูนย์สาม นะครับ รหัสรุ่น ศูนย์หลังเป็นเส้นเล็งไฟเบอร์ออปติกนะครับ ส่วนหน้าเป็นเส้นเล็งไฟเบอร์ออปติกขนาด ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ เป็น PIT Viper นะตัวนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นค้างสไลด์ไว้ก่อน อ่า ขึ้นค้างสไลด์ไว้นะครับ นี่อย่างนี้นะ นะครับ อ่ะกดค้างสไลด์ลงนะครับ เป็นนี้ ก็คือเราจะเห็นลักษณะของชุด comp ที่มันดูเป็นรอยต่อกับตัวสไลด์แล้วแต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับ มันสามารถให้ตัวได้นะตัวนี้เห็นไหมฮะ อ่า แต่มันก็เหมือนปืนจริงนะครับ มันก็มีหัว comp มาให้ ก็ถ้าเป็นปืนจริง comp ก็จะฉีดแก๊สขึ้นข้างบนแล้วก็ออกด้านข้างนิดนึงนะครับ ซ้ายกับขวาเพื่อลดแรง recoil ทำให้ศูนย์กลับเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังทรงโบมานะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ตัวนี้นะ ไขควงบิดได้นะ ปรับสูงต่ำบนล่างได้นะครับ สามารถเลื่อนแผ่นเนี่ยแผ่นศูนย์หลังได้นะครับ มีปีก safe สำหรับคนที่ถนัดมือมือมือซ้ายอ่ะมือซ้ายมือซ้ายทางนี้นะนี่ ถ้าถนัดมือซ้ายก็สามารถตบ safe ลงนี้ได้นะครับ แล้วก็คนถนัดมือขวานะครับนี่นะครับ ปุ่มปลดแม็กนี่ปุ่มปลดแม็กสวยนะ เป็นปุ่มปลดแม็กแบบ สูงๆแต่งมาให้ด้วยนะแต่งมาให้ด้วยนี่กดกดง่ายขึ้นนะเวลาเสียบแม็กจะโผล่อย่างนี้นะ มันเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นเป็นโลโก้เขาเรียกว่าเป็นลูกเล่นของเขาอะเวลาเวลาเนี่ยจับ คือถ้าปืนจริงมีรุ่นแบบนี้นะบีบีกันก็ทำออกมาเหมือนกันนะครับหน้าไกเป็นหน้าไกทรง เอส วี นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นตัวหนอนที่อยู่ข้างในไหม เนี่ยตัวหนอนที่อยู่ข้างในนี่นะ เราสามารถใช้ประแจหกเหลี่ยม แทงเข้าไปนะเป็นตัวงอเข้าไปอย่างนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุนปรับตั้งระยะความชิดความห่างของหน้าไกได้นะครับระบบไกคือถ้าเกิดเราขึ้นนกถ้าเราเหนี่ยวไกโดยที่ไม่กดหลังอ่อนนะครับมันจะยิงไม่ได้นะครับมันเหมือนกับปืนจริงเลยนะคือเราต้องบีบหลังอ่อนแบบนี้ด้วยแล้วก็กดไกนะครับมันถึงจะทำงานอันนี้ติด safe นะปลด safe ลงก่อน กดอย่างนี้นะครับหน้าไกเป็นหน้าไกแบบแต่งมาด้วยนะครับ นกมีจังหวะนี้ด้วยนะครับนี่ มีจังหวะ hub cock นะฮะกันนกตกแล้วก็เหนี่ยวลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ หน้ากล่องเขาขึ้นเลยว่าเป็นรุ่น Standard Division หรือเป็นเออขออภัยครับเป็น ไอ พี เอส ซี ไอ พี เอส ซี version นะครับก็คือสามารถลงแข่งในรุ่น Standard ของ ไอ พี เอส ซี ได้นะเขาน่าจะเอามาวัดเรื่องของระยะของกล่องแล้วนะครับง้างนก ง้างนกแล้วลงกล่องได้อย่างนี้นะครับ แต่ต่อให้ เป็นปืนบีบีกันที่บรรจุได้ทั้งหมดสามสิบสี่นัดก็ช่างนะหรือว่าสามสิบสองนัดก็ช่างเวลาไปลงแข่งก็เขาก็จะให้บรรจุแค่ยี่สิบนัดนะครับเพราะจะไม่ได้โกงคู่ต่อสู้นะ ก็จะให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน รุ่นนี้ PIT Viper ด้ามก็สวยนะครับด้ามก็สวย โลโก้ตัวนี้ก็มี ที ที ไอ ศูนย์ เก้า วี เนาะตรงใต้โก่งไกอันนี้นี่นี่อยู่นี่ครับทางนี้นี่นี่ นี่ก็จะมีรหัสนะ เค เอ็ม สองห้า นะครับผลิตปี สองพันยี่สิบห้า รหัสรุ่น สามศูนย์สาม นะครับก็ ศูนย์ศูนย์หกเก้าสาม ตัวนี้น่าจะเป็นผลิตกระบอกที่ หกร้อยเก้าสิบสาม ในปีนี้อย่างนี้นะครับก็จะมีโลโก้โลโก้ทาราอะไรมาครบหมดเลย มีรางติดอุปกรณ์เสริมด้านใต้ตัวนี้ด้วยใส่ไฟฉายได้ใส่เลเซอร์ได้นะครับด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ สวยดีเนาะช่างเต่าเนาะแม็กสำรองแม็กสำรองจอห์นวิก มีขายนะครับเดี๋ยวนะ เออวันนั้นสั่งมาแล้วสั่งมาแล้วสั่งมาแล้วนี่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 แม็กแม็กจอห์นวิกโลโก้ทารานสามศูนย์สามนะครับมีขายนะสั่งมาเยอะด้วยนะครับเพราะว่ามีคุณลูกค้าซื้อไปแล้วแล้วก็สั่งแม็กเราแล้วเขาต้องการแม็กเป็นจำนวนอีกสามตัวนะครับเพื่อให้มันครบเป็นสี่ตัวลงลงแข่ง ไอ พี เอส ซี ได้ใช้สี่ตัวเลยครับ แม็กก็เป็นโลโก้ด้ามตูดด้ามอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นแม็กทรง Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง สามารถเอาไปใส่ปืนยี่ห้อ Army ได้ยิงได้ยิงได้เกือบทุกตัวเลยครับหรือว่าจะเป็นรุ่นปืนที่เป็นรุ่น Double Bell ดี บี เจ็ดเก้าห้า นะครับในเวอร์ชั่นของ ของปืนทรง เอส ที ไอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้แม็กตัวนี้ได้หมดเลยนะครับแม็กมีขายนะครับถ้าเป็นโลโก้ Taran ตุดอลูมิเนียมนี้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาไม่ถึงพัน ราคาไม่ถึงพันอย่าตื่นเต้นแน่นะครับอ่ะมาดูวิธีการใส่แก๊สแล้วก็ ยิงวัดความเร็วกระสุนแต่เปิดเครื่องวัดยังเดี๋ยวนะอ่ะช่างต่อเปิดนี่ให้หน่อย ราคาปืน สามพันห้าร้อย ครับผมยังตกใจราคาเลยใช่เหรอใช่ฮะ ราคาตามที่โปสเตอร์ที่น้องนัททำไว้เลยครับนี่ฮะ แก๊สกระป๋องหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทลูกถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทซิลิโคนกระป๋องหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบนะ speed loader อันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยนะครับค่าส่งร้อยหนึ่งปกติแล้วจะเป็น สี่พัน รวมส่งแต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมเซตนี้นะครับตัวปืน สามพันห้าร้อย เซตนี้เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่ง นะครับแปดร้อยบาทรวมส่งแก๊สเอาไปสองร้อยห้าสิบ ส่วนซิลิโคนเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบลูกปืนเอาไปถุงสองร้อย speed loader เอาไปร้อยเดียวพอนะครับแล้วก็ค่าส่งร้อยหนึ่งเป็นแปดร้อยบวกกับ สามพันห้าร้อย บาท นะครับจะตกอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทชุดพร้อมเล่นรวมส่งตามนี้เลยนะฮะ ทั้งหมดนี้นะฮะน้ำหนักตัวปืนเฉพาะตัวปืนเปล่าๆก่อนมา ตัวปืนเปล่าๆนะเฟรมบนอลูมิเนียมเฟรมล่างอลูมิเนียมนะครับ เฟรมบนนะครับตัวสไลด์ตัวท่อตัวชุดบนอลูมิเนียมนะครับเฟรมล่างชุดนี้ทั้งเฟรมนะครับเป็นอลูมิเนียมแต่เฉพาะด้ามนะครับ ด้ามตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับเขาจะมาต่อตั้งแต่ตรงนี้มาเป็นพลาสติก เอ บี เอส แต่แต่ด้ามเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักตัวปืนเปล่าๆเจ็ดสามห้านะครับรวมแม็กรวมแม็ก หนึ่งเก้าหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนี่ใส่แม็กเข้ามา หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งโอเคนะครับน้ำหนักโลนิดๆนะ แม่มันหล่อซึ่งจริง Taran Tactical ตัวนี้ ก๊อกสิบเจ็ด ก็ก็หล่อนะเป็นคอลเลกชัน Taran นะครับ อ่ะต่อมา มาดูวิธีการเล่นครับ ก็ไม่ยากครับเราเอา speed loader ที่จัดให้ในชุดมาเปิดฝาออกนะครับแล้วก็เปิดจุกลูกกระสุนออกนะเทลูกลงมาใน speed loader มันจะใส่ได้อยู่ประมาณแปดสิบนัดนะครับ speed loader ประมาณนี้แล้วก็ปิดฝาพอใส่ลูกแล้วปิดฝาปุ๊บนะครับ เราก็ถามว่าอ่ะเดี๋ยว ถ้าถามว่าถ้าไม่เอา speed loader เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ขายนะแต่ผมอยากให้มันได้ของดีเราเอามาใส่อย่างนี้ก็ได้ เอาปลายเล็บจิกแล้วก็ดึงสปริงลงแบบนี้นะครับแล้วก็ลูกใส่แบบนี้ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ต้องกดแต่ถ้ากดมากๆถ้าบางทีปากแม็กตัวนี้แตกนะตัวสามร้อยห้าสิบนะระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันจะมีรูให้ใส่ตรงนี้ แต่ก็หยอดทีละเม็ดนะ อ้าวเฮ้ยหลุด อ่ะอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเราใช้ speed loader ฮะ เดี๋ยวนะกดให้ตรงรูนะ ลักษณะมันก็จะมาแบบนี้ครับนี่ ดีขึ้นไหม เสร็จแล้ว ครับเร็วขึ้นนะครับต่อมาเป็นวิธีการเติมแก๊สจับแก๊สคว่ำหัวกระป๋องลงแล้วกดลงนะครับอ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเติมแก๊สก่อนมาแล้วเรามาดูวิธีการปรับ hop ก่อนไปยิงทดสอบ เอ่อตัวนี้มัน จะเติมแก๊สตรงนี้ นะครับเติมแก๊สตรงนี้รูนี้นะ อ่ามันจะมีวาล์วทองเหลืองอยู่ผมแนะนำ ถ้าฉีดซิลิโคนก็หล่อลื่นตรงวาล์วเติมด้วยนะครับหล่อลื่นตรงสปริงนี้ด้วยนะครับฉีดตรงวาล์วจ่ายตัวนี้ด้วยนะครับวาล์วจ่าย วาล์วจ่ายกดวาล์วจ่ายนี่ยังไม่มีแก๊สนะกดวาล์วจ่ายแล้ว เอา หลอดสเปรย์ซิลิโคนฉีดลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อหล่อลื่นแกนวาล์วด้วยนะครับมันจะมี O-ring อยู่ตรงกลาง อันนี้คือหล่อลื่นเวลาหล่อลื่นแมกกาซีนก็หล่อลื่นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับหรือจะฉีดได้ทั้งแม็กก็ได้นะครับแล้วก็เติมแก๊สวิธีการเติมแก๊สต้องเติมตรงๆแบบนี้นะกดลงตรงๆแก๊สถึงจะเข้านะฮะ อ่าเช็คแก๊สหนึ่งแก๊สเข้าเยอะนะวิธีการเติมคือเติมแบบนี้เท่านั้นนะครับเติมแบบนี้คือผิดนะ เอากระป๋องแก๊สตั้งขึ้นแล้วแม็กมากดลงแบบนี้ถ้าทำอย่างเงี้ยเพื่อนๆไปยิงยิงได้สี่ห้านัดแล้วแก๊สหมดดังนั้นวิธีการเติม ที่ถูกต้องเราใช้แก๊ส สิบสอง เค จี ในการเติมนะครับแก๊สมาตรฐาน แก๊สแรงอ่ะเวลาเวลาเวลาเติมเติมให้ถูกต้องก็กดงี้นะ ตรงๆกดลงไปเลยแช่เลยประมาณสัก สิบห้าวิก็ได้ สิบถึงสิบห้าวิหรือจะกดงี้ก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยมันเด้งออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำอย่างเงี้ยอยู่สักห้าหกครั้งเต็มแล้วนะครับเขย่าเขย่ากระป๋องแก๊สได้นะก่อนเติม ในแก๊สจะมีส่วนผสมของ อ่าซิลิโคนด้วยนะแต่มีประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ก็ เวลาเราเติมเนี่ยแรงดันในแก๊ส ในกระป๋องนะมันถ่ายเข้ามาที่แมกกาซีนเท่ากันแล้วมันก็จะไม่เข้าแล้วคือเต็มแล้วนะครับหนึ่งแมกกาซีนยิงได้อยู่ประมาณสามสิบสองนัด ถามว่าเติมแก๊สหนึ่งครั้งเนี่ยเนื่องจากเป็นแม็กใหญ่เนี่ยยิงได้กี่แม็กก็ยิงได้ประมาณสองแม็กนะครับคือเติมแก๊สเต็มๆหนึ่งครั้งเต็มแม็กเลยนะยิงได้ประมาณสองแถวนะครับสองชุดแล้วก็เติมใหม่ สองแม็กกว่าแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดยิงชุดแรกหมด เติมแก๊สเสริมเข้าไปอีกนิดนึงถ้าต้องการความแรงนะครับอ่ะ เสร็จละวิธีการใส่แก๊สเดี๋ยวเราไปยิงทดสอบความแรงแต่ก่อนไปผมขออนุญาตแนะนำวิธีการปรับ hop อันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยก็คือบางพี่ครับบางทีผมยิงอยู่คว่ำปากกระบอกลงอย่างเงี้ย ผมยิงในแนวต่ำลูกกระสุนแม่งไหลลงมาอย่างเงี้ยพี่ลูกกระสุนไหลลงมาจากปากลำกล้องอย่างเงี้ยเนี่ยไหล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 ออกจากลำกล้องมายังไม่ทันได้ยิงเลยมันเกิดจากอาการคือ hop เคลื่อนนะครับปืนอัดแก๊สทุกรุ่นทุกตัวเป็นแบบนี้ได้หมดนะวิธีการจะแก้ไข ก็คือนะครับ วิธีเรายิงลูกหมดมันจะแขวนสไลด์ตรงนี้ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่แขวนสไลด์เรามาตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นะแล้วเราก็กด กดฝั่งนี้นะครับเห็นไหมนี่กดตรงนี้เอานิ้วปลายนิ้วกดตรงนี้ดันมาให้ตรงนะเราจะเห็นแกนข้างในนะดันมาให้ตรงแล้วก็ยกคันค้างสไลด์ออกแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยสไลด์ออกทั้งชุดเลยนี่ฮะ นี่คือภายใน งานเก็บมาโคตรดี นะครับงานเนียนๆดีๆอย่างนี้เลย อ่ามีตัว reset ไกอ่านี่มีตัวชุดลดนกนะครับตัวนี้นะ โอเค ปรับ hop up ปรับตรงนี้ครับที่เราคุยไว้ ตัวปุ่มตัวนี้เขาเรียกว่าปุ่ม hop up นี่นี่มันเลื่อนมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ บางทีเนี่ยโรงงานอาจจะตั้งมาอาจจะไม่แบบไม่ตรงใจเราอะเราก็อาจจะมาปรับตัวนี้นะวิธีการใช้ปลายเล็บจิกจิกแล้วหมุน นี่เห็นไหมเราจะเห็นหัวลูกศรถ้าเราเอาเข้าสุดนะเพื่อนๆนะ อ่าเนี่ยเราเอาเข้าสุดเลยนะ มันจะติดตรงนี้สุดแล้วนะ บางทียิงไปแล้วสุดเนี่ยเวลายิงแล้วมันจะเหินขึ้นอย่างนี้ ถ้ายิงแล้วมันเหินขึ้นมากๆก็ดันไปข้างหน้าครับ อ่า ดันไปข้างหน้าครับ เอาเอาเราปรับตัวนี้เรามายิงดูเราพอใจแค่ไหนเราก็มาหมุน มันยังมันยังมุดอยู่อยากจะให้มันเหินก็ดันไปด้านหลัง ถ้ามันเอ้ยเหินมากไปก็ดันไปด้านหน้านะครับ อันนี้เขาเรียกว่า hop up ตัวปืนเขาใส่ยาง buffer มาให้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เป็น guide rod ยาวแบบนี้นะ โอเค guide rod ยาวแบบนี้ งานค่อนข้างดีเลยนะครับ ท่อเป็นท่อสีเปลือกมังคุดนะ ค่อนข้างสวยนะครับ ลูกสูบ นี่นี่นี่ลูกนี้ ก็คือลูกนี้นะ แถมมาให้ เดี๋ยวดูแหวนหลังลูกสูบก่อนอ่าแหวนหลังลูกสูบเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นสมัยก่อนจะเป็นพลาสติกนะอันนี้เป็นแหวนหลังอลูมิเนียมแล้วและนี่เป็นยาง O-ring นะครับ ยาง O-ring นี่ไม่ควรโดนพวกน้ำมันโซแนกน้ำมัน ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ไม่ควรนะครับ สิ่งที่ฉีดได้เป็นซิลิโคนเท่านั้นนะครับ นี่ซิลิโคนเนี่ยที่ผมจัดให้ในชุดนะกระป๋องหนึ่งสองร้อยสิบบาท ผมคิดแค่ให้แค่ร้อยห้าสิบนะ คิดให้แค่ร้อยห้าสิบนะ อ่า เนี่ย เนี่ยตัวนี้มีหลังอ่อนอยู่ อ่า ปีกนกปีก safe นะครับ นกสับแกน ฉีดได้หมดนะฮะ ฉีดพ่นทำความสะอาด ป้องกันสนิมได้ความชื้นได้หมดนะครับ ฉีดเสร็จปุ๊บ ฉีดภายในนะ แล้วก็ใส่สไลด์แบบนี้ครับ อ่า อย่างนี้นะ สไลด์เข้ามา เมื่อกี้เราออกรูไหน ตรงนี้นะ เราดันมาครับ ดันมา เนี่ย พอมันตรงช่อง ช่องนี้นะ ช่องนี้นะ พอมันตรงช่องเราก็เสียบคันค้างสไลด์เข้าไป นี่วิธีการ maintenance ปรับ hop up แล้วก็กดล็อกนะครับ ซิลิโคน นี่ เอาอัดเข้าไปนะฮะ ถ้าถ้าถ้าอยากให้ปืนสวย ปืนเงางาม เป็นชั้นฟิล์มบางๆนะ ป้องกันสนิมได้ความชื้นนะครับ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนเลยนะครับ ซิลิโคน จะค้างสไลด์แล้วก็ฉีดตัวนี้ก็ได้ นี่ แต่ไม่แนะนำให้ฉีดเข้าไปในลำกล้องอย่างนี้นะ ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ฉีดเข้าไปในลำกล้องแบบนี้นะ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันมีข้างในมันมียาง hop มันมีอ่าเขาเรียกว่าท่ออยู่ แล้วก็บางทีถ้าเกิดมันไปเคลือบท่อมากๆยิงแล้วลูกปืนจะไม่มีศูนย์นะครับ แต่ปืนตัวเนี้ย อ่าปึ๊บช่างเต่าลองเล็งนะศูนย์หน้าศูนย์หลังดู เห็นไหมจัดศูนย์หน้าศูนย์หลังโคตรง่าย นี่นะครับ ประมาณนี้ ระบบก็มีนี่ฮะ นกทำงานขึ้น safe เหนี่ยวไกไม่ทำงานนะ ตบ safe ลงเหนี่ยวไกทำงานนะ มีตำแหน่ง hop cock อ่า เวลาจะขึ้น เวลาจะขึ้น safe นะครับ มันจะต้องง้างนกเท่านั้นนะฮะถึงจะขึ้นปีก safe ได้ ในกรณีที่ตบ safe ลงแล้วเหนี่ยวไกแล้วจะขึ้น safe นะฮะ ขึ้นไม่ได้นะเห็นไหมติดนะขึ้นไม่ได้นะต้องง้างนกก่อน ถึงจะขึ้น safe แบบนี้ได้นะครับ มีคำถามถามมาเยอะมากเลยพี่ เอ้ยปืนทำไมขึ้น safe ได้ มันต้องง้างนกก่อนครับผมถึงจะขึ้น safe ได้สุดนะจ๊ะ อ่ะมาทดสอบความแรงไป safe อยู่นะครับ ปลดเอ่อปลด safe อ่า safe อยู่ เหนี่ยวไกไม่ทำงาน ปลด safe ลง เหนี่ยวไกไม่ทำงาน ต้องบีบหลังอ่อนด้วยนะ ต้องจับให้เต็มๆนะ มาสามร้อย สามร้อย สามร้อยนะครับสามร้อยเก้าอ่าประมาณนี้ ความแรงอยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับ งานก็ค่อนข้างโอเคสามร้อย สามร้อยกว่า คอลเลคชันทารานนะครับ เอาเป็นว่างานสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ อ่า เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ ทางช่องทาง ไลน์ Official แล้วก็เพจของที่ร้านชื่อห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ชื่อนี้เลยนี่นี่ใน Facebook พิมพ์ชื่อนี้เลยครับ ชื่อเลขบัญชีหรือชื่อร้านเลยนะครับ ชื่อเพจนะฮะ ชื่อนี้เลยนะครับ เลขบัญชีนะเนี่ยเพจชื่อนี้เลย หจก เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ เลขบัญชีก็เป็นเลขบัญชีบริษัทพวกนี้นะครับ ไทยพาณิชย์กรุงศรี อ่า ไทยพาณิชย์กรุง กรุงอะไร
กสิกร
กสิกร กรุงศรีไทยพาณิชย์ อ่า เนี่ยเราใช้อยู่ประมาณสามเลขบัญชีนี้นะครับ ที่ให้โอนเงินเข้ามานะครับ ลูกค้าสามารถออกขอออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ใบกำกับภาษีนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ